ก้องสหรัถเปิดภาพทายาทคนแรกของตระกูล ท่ามกลางข่าวรักๆเลิกๆของคนในวงการ แต่งงานไม่ทันไรก็แยกทางร้างลา ความรักของผู้ชายอบอุ่นศิลปินมาดสุขุมนายนี้กลับเดินสวนทาง แทบไม่มีข่าวใดๆเล็ดลอดออกมา ตลอด ยี่สิบ กว่าปีบนเส้นทางสายดนตรี จะมีก็เพียงข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ว่าคบหาดูใจกับสาวนอกวงการเป็นเวลานาน กระทั่งภาพใบหน้าของเธอหลุดออกมาจากทริปเที่ยวญี่ปุ่นร่วมกับครอบครัวฝ่ายชาย จนกลายเป็นกระแสแชร์สนั่นจากสาวๆ ที่หัวใจสลาย แต่ก็อดยิ้มตามไม่ได้ เมื่อได้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษอีกครั้งหนึ่งจากผู้ชายคนนี้ ที่ออกมายิ้มรับพร้อมเปิดใจอธิบายว่า แฟนผ่านมุมมองของโลกคนส่วนตัวสูง แบบไม่จำเป็นต้องปิดบัง ซึ่งหลังจากที่คบกันมาระยะเวลาหนึ่งร่วมครึ่งชีวิต สามสิบ ปีที่ผ่านมาทำให้หนุ่มก้องถึงกับเอ่ยปากพูดว่า หมดโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานแล้ว ทุกวันนี้เราคือครอบครัวของกันและกัน แต่ความรักของทั้งคู่ยังดี และมีให้กันมากขึ้นทุกวันทุกวัน และล่าสุดหนุ่มก้องสหรัถ นักร้องหนุ่มขวัญใจสาวๆทั่วประเทศ ก็ได้เผยภาพทายาทคนแรกของตระกูล เชื่อแล้วว่าความหล่อส่งต่อทางสายเลือดจริงๆ เมื่อได้เห็นภาพเซลฟี่ของหนุ่มๆบ้านสังคปรีชา นำโดยก้องสหรัถสังคปรีชา หนุ่มหล่ออมตะตลอดกาล ตามมาด้วยน้องชาย เกณฑ์ถากูล สังคปรีชา อดีตนักร้องหนุ่มที่สาวๆกรี๊ดไม่แพ้พี่ชาย และสมาชิกใหม่ของครอบครัวอย่างน้องไลฟ์ ณวาระสังคปรีชา ลูกชายของพ่อเกณฑ์ หลานชายของลุงก้อง จากการเทียบรัศมีความหล่อของหนุ่มๆบ้านสังคปรีชา บอกเลยว่าหล่อเป๊ะหน้าตาดีกันทุกคน โดยเฉพาะหนุ่มน้อยสมาชิกใหม่ที่หน้าตาดี ไม่แพ้คุณพ่อและคุณลุง จนแฟนๆแอบแซวว่า ตอนนี้ไม่ได้โฟกัสลุงก้องกับพ่อเกณฑ์ แต่ขอโฟกัสที่น้องไลฟ์แทน